สวัสดีค่ะทุกคน มื้อนี้ ก็ย่างเลาะ มาอีกมุมหนึ่ง ของหน้าบ้านเด้อจ้า บักนาวโห่จ้าบักนาวโห่ บักนาวโห่ กำลัง กำลังงาม พร้อมเก็บแล้วจ้า บักนาวโห่นี่สิออก ให้เรากินตลอดทั้งปี คือ มันก็สิมีหน่วยที่เราเก็บได้แล้วก็ อันที่กำลังดอก แล้วก็ จะมีหน่วยอ่อน สลับกันไปจั่งซี้ให้เรากินได้ตลอด เป็นเทิงไม้ประดับ เป็นเทิง ผลไม้ให้เรากินแล้วก็ เป็นเทิง มีคุณสมบัติหลายอย่าง เฮ็ดให้ร่างกายเราแข็งแรงเฮ็ดให้มีวิตามินซีหลาย แล้วก็ มีสารต้านอนุมูลอิสระ กิน ประโยชน์เยอะแยะมากมาย มีไว้จักต้น เราก็มี ส่ำมียาอยู่ในบ้านล่ะบักนาวโห่ ถ้าทุกคน รักสุขภาพ อันนี้เป็น ต้นไม้อีกชนิดหนึ่ง ที่ป้าแนะนำให้ปลูกไว้ในบ้าน เป็น เป็นแหล่ง วิตามินซี อย่างดีให้เราเลยเราบ่ต้องไปซื้อเขากิน ปลูกง่าย บ่ต้องดูแลมากมายเพิ่นก็ให้ดอกให้หน่วยให้เรากิน แถมมีประโยชน์ต่อร่างกายอีก ชมสวนไปเรื่อยๆจ้ะ ย่างไปแต่ละหม้องก็สิมีดอกไม้ให้ชม อันนี้เป็นดอกเบญจรงค์ห้าสี สีม่วง สำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้เท่านี้ก่อนเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่องป้ากะลุงตะลุงตุ้งแช่นำเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ